ถ่ายคลิปยาวๆเลยนะ
อันนี้ตัดคลิปใหม่แล้วเมื่อกี้5 นาทีแล้ว
อ๋อเหรอ อย่ามาใกล้ กั้นหายใจค่ะ กั้นหายใจนิดนึง กั้นหายใจนิดนึง กั้นหายใจนิดนึงค่ะ อื
ลุกขึ้นลุกขึ้นมันสกปรก
ด
อืม ใหญ่มากเลย
มันใหญ่มากเลยนะเธอแล้วถ้ามันแห้งนี่นะมันจะปวดมากเลย
ไม่เอาไปนั่งตรงนั้นเลย
โล่งไหม
ตรงนั้นมันมีผมมีเศษผมนั่ง
อ่ะเอามาวางไว้คู่กันดิ
ไหนอันนั้นอยู่ไหน
เออมาไว้คู่กันดิ
อยู่ไหนก็ไม่รู้
ไปไหนแล้วเธอห่อไปไว้เธอจะห่อไป อะไรนักหนาอ่ะ
ก็นั่นแหละอันแดงๆเมื่อกี้
ถึงทะเลเอามาค่ะ ขอเบตาดีนค่ะคุณยายค่ะขอเบตาดีนค่ะ เห็นไหมเนี่ย สองชิ้นเนี่ยอันตรายมากเลยนะคะเนี่ยหน้ากระจกค่ะ เห็นไหม
ทีนี้ไม่ใช่ทีนู้นใหญ่มากเลย
ใหญ่ค่ะใหญ่หมดแล้วค่ะมันแหลมแล้วเนี่ยก็ตัดเป็นแบบ เป็นแง่งไว้กลับไปนะคะใช้เบตาดีนล้างแผลนะคะใช่เออนะคะ
ป้านี่บอก ห่อเอาเลยไปเบิ้ง
เออเธอไม่ต้องเอาพิศวาสมันขนาดนั้นหรอกมันเดี๋ยวกับเธอมันทำให้เธอทรมาน เนี่ย
ค่ะ
ก็ มันก็สมควรก็นี่ถ้าหากว่าไม่เธอไม่ถ่ายให้นะ ก็ไม่รู้จะเอาคลิปไหนไปลงเพราะว่าปกติพี่ก็ทำงานคนเดียวไงปกติลูกค้าก็ คนเขาก็ไม่รู้ว่าลักษณะแบบนี้คือมันต้องตัดแบบไหนเนี่ยมันจะต้องเข้าเฝือกก่อนสองข้างเข้าใจไหมพอเข้าเฝือกเสร็จแล้วก็คือ พอเข้าเฝือกปุ๊บอะเราจะตัดเล็บแบบนี้ใช่ไหม มันก็ไม่โดนแผลใช่ไหมแต่ถ้าตัวเองไม่ได้เรียนทำเล็บมาก็ไม่รู้ก็เสียบลงไปเลือดมันก็ออกพอเลือดออกแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะแล้วก็ตัดได้แค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยอันนี้มันเป็นสองแง่งเข้าใจไหมที่ตัวเองทำไว้เนี่ยแง่งไว้นี้ที่พี่ขุดหาเข้าใจไหมว่ามันมีเห็นไหม นี่ก็จะโล่งนะคะแล้วก็กลับไปก็เธอจะเอาไปไหม
เอา
โอ้โห
หืม เอาไปทำอะไร
เอาไปโลด
เอาไปดู
ไปดูว่าวันเอาไปมา
เอาไปให้พี่น้องดูว่ามันเป็นอย่างนี้แหละมันเอาออกมันเป็นอย่างนี้แหละเราออกไม่ได้ก็
ก็จะเอาไปดูไงว่ามันเป็น
เธอจะเอาใส่อะไรไป
เอาคลิปไปให้เขาดูก็ได้นะ
เออ
นี่เราออกไม่ได้แต่พอไปหาช่างช่างออกได้ก็บอกเขา
เดี๋ยวถ้ามาตอนเย็นๆน่ะมันไม่ได้เพราะว่าถ้ามาตอนเย็นๆน่ะพี่ฝนติดลูกค้าทำผมไงถึงได้บอกว่า